แต่แล้วฝันว่าเฉานะครับ มีคำทำนายความฝันว่าอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าโนนยะนะครับ ความเหี่ยวเฉานะครับ ไม่ว่าจากของดอกไม้หรือของหัวใจนะครับ ย่อมเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความทุกข์นะครับ ดังนั้นองค์เทพเทวาซึ่งท่านเหล่านี้นะครับ ต้องการพลังบุญจากคุณนะครับ ท่านมาเตือนให้ท่านนะครับ ได้เข้มแข็งนะครับ ต่อสู้กับความทุกข์และปัญหานะครับ ที่เข้ามานะครับ เมื่อมีพลังที่จะสู้กับปัญหานะครับ ใจก็จะมีพลังงานด้านบวก ช่วยเสริมแรงให้องค์เทพเทวานะครับ อำนวยอวยชัยให้คุณนะครับ ส่วนเลขมงคลนะครับ เอาไว้เป็นแรงใจนะครับ ก็คือเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ครับ แล้วก็เลข ห้า หก ห้า ครับ แล้วก็เลข สอง สาม เก้า ครับ แล้วก็เลข หก หก หนึ่ง นะครับ แล้วก็เลข ห้า หก เก้า ครับ แล้วก็เลข เจ็ด เก้า ศูนย์ ครับ แล้วก็เลข สี่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็เลข ห้า สี่ นะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ กดเป็นขวาให้เจนด้วยครับ และใครไม่กดติดตามที่จากก็รบกวนกดติดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอดูมิชินี่ สวัสดีครับ